มอบถ้วยรางวัลเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ นักกีฬาดีเด่นชาย นิรุต มสันเทีย จังหวัดสุราษฎร์ธานี รุ่นเวลเตอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน หกสิบเอ็ด กิโลกรัม
คนมอบถ้วยอยู่นี่ คนมอบถ้วยอยู่นี่ครับ คนมอบถ้วยอยู่นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมทำอยู่ ก็ยิงอันนี้มายิง
ผู้ฝึกสอนดีเด่นชาย มีด้วยกันสองรางวัล เนื่องจากว่าได้รับเหรียญรวมเท่ากัน สองจังหวัด นายอัธชัย ประมวลศิลป์ จังหวัดตรัง
รับรับพร้อมกันเลยนะรับพร้อมกันนี่สองคน น้องน้องก็ไปรับพร้อมกันเลยดิ สองสองคน
และนายนันทวุฒิ
น้องเข้าไปเลย
อ้นทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี
น้องยืนยืนจับพร้อมกันเลยครับยืนจับพร้อมกันเลยยืนรับพร้อมกันเลยฮะรับด้วยกัน ครูครูแกะถ้าไม่มีครูคิดไม่อยู่แล้วก็ถ่ายรูปให้ผมด้วย ถ่ายรูปตอนผมมอบด้วย
ธงขึ้นอีกไหมฮะธงขึ้นอีกไหมธงขึ้นอีกไหม
นะ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
จบจบแล้วจบแล้ว
ชนะเลิศ คะแนนรวมชาย จังหวัดพิษณุโลก
น้อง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 เชิญอาจารย์กลับมาเชิญท่าน
นายอำเภอขลุง และผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐเลิศ ฉายกี่ รองประธานผู้ตัดสินสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย และอดีตผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ดีครับนายสวัสดีครับ
ไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ
อยากครับ หนึ่ง ผู้ใหญ่ครับอะไรครับผู้ใหญ่ครับ ครับ เชิญนะเรียนเชิญทั้งหมดครับ ถือถือตรงนี้หน่อยนะเอาวีโอครับวีโอครับผมผมถ่ายครับ ครับวีโอนะฮะ ครับ เดี๋ยวหมุนหมุนหมุนนิดโอเคโอเคครับ ถอยหลังให้เนี้ยถอยหลังให้เนี้ย โอเคโอเคครับเอาถ่ายถ่ายถ่ายโน้นได้เลย ได้เก็บภาพผมได้ไหมทีนี้ได้กดไหม กดรูปไม่ได้กด
เป็นวิดีโอ
โอเคโอเคอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมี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 ของผมมี
เห็นนั่นเงินเลยกลับมาเลย
อ๋อครับ อันนี้จากไหนครับ จากจังหวัดอะไรฮะอันนี้
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์นะครับนี่เพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ครับ จากเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ชนะเลิศได้กี่รุ่น ได้กี่รุ่นนะสองรุ่นนะ โอมาของห้าได้สองโอเค เพชรบูรณ์ มาห้าได้สอง อันนี้อะไรฮะพังงานะฮะได้กี่รุ่นครับได้กี่รุ่น ฮะ สองรุ่นเนาะ ชนะเลิศไหมเออทองเหรียญทองครับเหรียญเงิน ครับเชิญครับ เยี่ยมเลยครับพังงาเยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ ของห้าได้โอ้ปุ๊บได้โอเคโอเคโอเค อืม
อันนี้ช่องไหนครับนี่
ฮะ
ช่องไหนครับนี่
ช่อง ช่องห้า <laughs> อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวก่อนเนาะ อ่าแล้วไม่ใส่เสื้อแบงคอกกันแลกกันเนอะ
เอาห้องแกมาเร็ว
โอเค ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ก
โอเคโอเคได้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 อ่ะหนูถ่าย
สักเดียว
นี่เข้าไปดูจันเกมได้นะ เดี๋ยวจะจะลงนะแต่วันนี้ไม่มาไม่ทันถ่ายตอนชกต่อยกัน
เอาในดูห้องเกมไปใต้เตียง
ทัน
คะ
พอดีไปงานสีดำมาไปเป็นพิธีกรวัดใหม่มา
อ๋อ
งานที่คนที่ผูกว่า
อ๋อที่ตรงนี้ข้างโรงเรียนค่ะ
ใช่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 ครับ
ถ่ายรูปคนอื่นได้ถ่ายรูปตัวเองบ้างไหมคะ
เออถ่ายไม่ได้ถ่ายอย่างนี้ถ่ายนิดเดียว
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเนี่ยฮะ
ถ่ายสาวๆได้เลยค่ะถ่ายสาวๆได้เลยค่ะ
ได้อ่าอ๋อสาวๆนี่นะ
สาวๆได้เลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะเข้าไป น้องน้องถือตัวนี้นะแล้วหนูน้องกดตัวนี้นะ
ครับผม
นี่นี่รูปนะอย่ากดสีแดงนะครับ
ครับผม
นะครับ มองกล้องนะครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม กล้องโรงเรียนมีไหมกล้องโรงเรียนมีไหม
หนึ่งสองสาม เอาใหม่เอาใหม่อีกรูปหนึ่ง
มองกล้องนะครับ
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปหนึ่งค่ะ
อ่ะถือถือกล้องถือกล้องถือกล้องนี้ถือกล้องนี้
ฟรีสไตล์ค่ะฟรี
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวกดตัวนี้ทีนะนะ กระต่ายกระต่าย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวโอเคโอเคไม่แวบไม่แวบไม่แวบ
ครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวผมขอเข้าคนนะ
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สุอันนี้แหละสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี
ทำไมเด็กๆไม่ยกออกอะลูก
เอานะ โอเคหนึ่งสอง โอเคครับ เย้ ครับขอบคุณครับ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยครับนักมวยนักกีฬา นะครับวันนี้เทศบาลตำบลบันยาวนะครับ มาต้อนรับทุกท่านนะครับ สุดยอด โอเค เดินทางกลับวันนี้เลยป่ะครับกลับวันนี้เลย
เดี๋ยวมวยสากลเสร็จก็กลับครับยังรอสากลอีกครับ
ฮะ
ยังสากลอีกคู่นึง
แล้วอีกคู่ไงโอ้โอ้โอ้อีกคู่นึง โอเค
สวัสดีค่ะในนามของโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกนะคะซึ่งเป็นสนามการจัดการแข่งขันนะคะกีฬาแห่งชาติจันท์เกมส์ ครั้งที่ สี่สิบเก้า นะคะก็เป็นสนามของการแข่งขันกีฬามวยไทยสมัครเล่นนะคะและก็กีฬาจามร่อนค่ะขอบคุณนักกีฬานะคะโค้ชนะคะรวมถึงสมาคม ที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ให้ทำทำให้การจัดการแข่งขันนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะคณะ กีฬานะคะรวมถึงโค้ชนะคะ กลับมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพาทินพิมลนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกจังหวัดจันทบุรีค่ะ
หนึ่งสอง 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 สี่
อันนี้จากไหนครับเนี่ย สุราษฎร์ไหมอ๋ออันเดิมสุราษฎร์
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
กี่รุ่นเนี่ยได้กี่รุ่นเนี่ยฮะ
ได้
สาม
ห้า
ห้าเหรอส่งเท่าไหร่ ส่งเท่าไหร่ครับของของสุราษฎร์ส่งเท่าไหร่ครับ
ส่ง กี่รุ่นนะครับ มวยไทยสามรุ่น
อืม
ได้สามเหรียญ
ได้สามเหรียญครับผม
สองสาม หนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสองสาม เย่ น้อยอ่ะ
เออ
หนึ่งสองสาม
นี่จากจังหวัดไหนครับ
จากตรังค่ะ
ฮะ
จากตรังค่ะ
อาจารย์ อะไรนะ
จากจังหวัดตรังค่ะ
ตรังเนาะตรังอ๋อครับอันนี้นักกีฬาจากจังหวัดตรังนะครับ
เอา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  ได้แล้ว เอา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ยกว่าไหมมือ
หนึ่ง สอง หนึ่งสองยิ้มยิ้ม
ครับขณะนี้ทีมนักกีฬานะ สุราษฎร์ธานีกับจังหวัดตรังนะครับวันนี้จะเป็นตัวแทน ในการกล่าวขอบคุณนะพี่น้องชาวจันทบุรีที่ให้การต้อนรับครับ นะ โอเค ครับเรียนเชิญอาจารย์
ครับก็ ในนามของผู้ฝึกสอน นักกีฬาผู้จัดการทีม ของมวยไทยสมัครเล่นที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบเก้า จันท์เกมส์ก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดจันทบุรีที่ได้จัดการแข่งขันอย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าในในส่วนของที่พัก การแข่งขัน ความสะดวกสถานที่ท่องเที่ยว และก็สถานที่จัดการแข่งขันที่โรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกนี้ก็ถือว่าจัดออกมาได้ยอดเยี่ยมครั้งหนึ่งของกีฬาแห่งชาติ ก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดจันทบุรีพี่น้องชาว จันทบุรีทุกท่านนะครับที่ได้ให้การต้อนรับและก็ดูแล แขกผู้มาเยือนเป็นอย่างดีขอบคุณครับ
ครับและขอบคุณทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะทั่วประเทศไทยนะที่มาแข่งขันเดี๋ยวสุดท้ายเย่นะ ที่
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ยิ้มมาที่ เยี่ยม
โอเคยิ้ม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 
ยิ้มเยี่ยม
เยี่ยมเลยมาอายตอนสุดท้ายเนี่ย คนจันทร์เนาะโอ้ย